สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่าน กับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราว สุดยอดตำนานปีกกองกลางจอมเทคนิคผู้มีความเร็วของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และเป็นอดีตนักเตะคนหนึ่งที่ดีที่สุดของสโมสรอาแจ็กซ์ซึ่งอดีตตำนานนักเตะคนนั้นคือ มาร์ค โอเวอร์มาร์ส มาร์ค โอเวอร์มาร์ส เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ ห้าสิบ ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ มาร์ค โอเวอร์มาร์ค มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ มาร์ค โอเวอร์มาร์ส กันดีกว่านะครับ มาร์ค โอเวอร์มาร์ส เขาจะเล่นในตำแหน่งปีกทางด้านซ้ายเป็นหลัก ซึ่ง โอเวอร์มาร์ค นะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ตัวเล็ก แต่มีความสามารถในฉบับแบบตำแหน่งปีกควรมี ไม่ว่าจะเป็นความฉลาดทางเทคนิค และความเร็ว มีวิสัยทัศน์ และการใช้เท้าทั้งสองข้างในการเล่นบอล และความสามารถในการเลี้ยงบอลโดย มาร์ค โอเวอร์มาร์ส นะครับ เขามีการเล่นในรูปแบบท่าประจำในรูปแบบของเขา นั่นคือการเล่นด้วยความสามารถในการโจมตีด้วยการเลี้ยงบอลที่รวดเร็ว และจังหวะสปีดต้นในการออกตัวที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับ มักสร้างโอกาสและสร้างจังหวะในการทำประตูได้อยู่บ่อยครั้ง แต่ถึงแม้ มาร์ค โอเวอร์มาร์ส จะเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกที่โดดเด่นเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเขาเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพของเขา และซึ่งด้วยเหตุนี้นะครับ เขามักจะโดนจำกัดในการลงเล่นในการลงสนามเท่าไหร่ ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ มาร์ค โอเวอร์มาร์ค กันต่อนะครับ มาร์ค โอเวอร์มาร์ส เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงอายุวัย สิบเจ็ด ปี โดย มาร์ค โอเวอร์มาร์ส เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสร โกอาแฮก อีเกิล สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ โดย โอเวอร์มาร์ค เขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนของสโมสรที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ และ มาร์ค โอเวอร์มาร์ส ได้ย้ายเข้าสู่สโมสรวิลเลมทเวล สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ ในฐานะผู้เล่นยืมตัวในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยเขาลงรับใช้วิลเลมทเวลได้หนึ่งฤดูกาล และได้ย้ายกลับมาในสโมสรหลักในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล ซึ่งเขาใช้เวลาในการลงเล่นและลงรับใช้สโมสร Go Ahead Eagles ได้ถึง สี่ ฤดูกาล โดยทั้ง สี่ ฤดูกาลนี้นะครับ ผมได้รวมไว้ในช่วงที่เขาลงรับใช้ในช่วงเยาวชน และในฐานะผู้เล่นยืมตัวด้วยนะครับ ซึ่งตามจริงแล้ว เขาลงรับใช้ Go Ahead Eagles ในชุดใหญ่ได้แค่ฤดูกาลเดียว และย้ายสโมสรไปในที่สุด โดยในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Marc Overmars เขาได้ย้ายออกจาก Go Ahead Eagles เข้าสู่สโมสรอาแจ็กซ์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยในช่วงแรกของ Marc Overmars กับอาแจ็กซ์นะครับ Overmars เขาใช้เวลาส่วนมากในการปรับตัวเข้ากับสโมสรอาแจ็กซ์และไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างที่สโมสรต้องการเท่าไหร่ จนในช่วงฤดูกาลที่สองของเขากับอาแจ็กซ์นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และพาสโมสรอาแจ็กซ์คว้าแชมป์เอรีดิวิซีแชมป์ลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์มาครอบครองได้ในเวลานั้น โดยในช่วงที่มาร์ค โอเวอร์มาร์สเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะอาแจ็กซ์ในช่วงนั้นนะครับ นั่นคือในช่วงฤดูกาลที่สามของเขากับสโมสร ซึ่งมาร์ค โอเวอร์มาร์สเขาสามารถพาสโมสรอาแจ็กซ์สร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการพาสโมสรป้องกันแชมป์ลีกและคว้าแชมป์เป็นฤดูกาลที่สองของเขา และเขายังพาอาแจ็กซ์คว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปมาครอบครองได้อีกในฤดูกาลนั้น โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่มาร์ค โอเวอร์มาร์สลงรับใช้สโมสรอาแจ็กซ์นะครับ มาร์ค โอเวอร์มาร์สพาสโมสรอาแจ็กซ์คว้าแชมป์เอรีดิวิซีแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ถึง สาม ฤดูกาล และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปหนึ่งฤดูกาล ซึ่งเขายังพาสโมสรอาแจ็กซ์คว้าแชมป์โยฮันคาร์ปชิล เค เอ็น วี บี คัพ และอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพอีกอย่างละหนึ่งรายการ ซึ่งจุดเปลี่ยนของเขานะครับ ได้เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในช่วงฤดูกาลที่สี่ของเขา Marc Overmars ได้มีอาการบาดเจ็บรุนแรงในช่วงของกลางฤดูกาลและไม่สามารถลงเล่นให้กับสโมสรในเวลาที่เหลือได้ในฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้นในฤดูกาลถัดมา Marc Overmars เขาได้หายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับ เขาก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างเดิมเท่าที่ควร จนได้มองหาความท้าทายใหม่ๆอีกครั้ง โดย Marc Overmars เขาลงรับใช้สโมสรอาแจ็กซ์ได้ถึง ห้า ฤดูกาล และลงรับใช้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Marc Overmars ได้ย้ายออกจากสโมสรอาแจ็กซ์เข้าสู่สโมสรอาร์เซนอล สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของ Marc Overmars กับอาร์เซนอลนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และได้กลายเป็นผู้เล่นชุดตัวจริง ชุดหลักของสโมสรอาร์เซนอลในช่วงเวลานั้นไม่หนำซ้ำนะครับ Marc Overmars เขายังได้มีส่วนร่วมในการพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกและ เอฟ เอ คัพมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Marc Overmars ลงรับใช้สโมสรอาร์เซนอลนะครับ Marc Overmars พาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอังกฤษ และ เอฟ เอ คัพและ เอฟ เอ Community Shield แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษได้อย่างละหนึ่งรายการ โดย Marc Overmars ลงรับใช้สโมสรอาร์เซนอลได้ถึง สาม ฤดูกาล และลงรับใช้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช สองพัน Marc Overmars ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยเขาได้ย้ายจากสโมสรอาร์เซนอลเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนา สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงแรกของ Marc Overmars กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่ง และได้กลายเป็นผู้เล่นที่อยู่ในชุดตัวจริง ชุดหลักของสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงเวลานั้น แต่หลังจากนั้นในช่วงฤดูกาลที่สอง ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำของเขาในสโมสรบาร์เซโลนานะครับ Marc Overmars ในช่วงนั้นเขาได้มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนา และด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังของเขานะครับ ทำให้โอเวอร์มาร์คไม่สามารถเลือกฟอร์มเด่นของเดิมของเขาออกมาได้ และสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงนั้นยังได้มีการเปลี่ยนถ่ายผู้จัดการทีมอยู่หลายครั้ง จนทำให้โอเวอร์มาร์สเขาไม่สามารถปรับตัว ให้เข้าแผนผู้จัดการทีมได้เลยในช่วงนั้น และบวกกับตั้งแต่มาร์ค โอเวอร์มาร์สได้ย้ายเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนานะครับ เขายังไม่สามารถพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ใดๆได้เลยสักรายการเดียว และเขาก็ได้โดนลดบทบาทไปในท้ายที่สุดจนได้คิดทบทวนบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอล และได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลไปในที่สุดในปีคริสตศักราช สองพันสี่ ซึ่งมาร์ค โอเวอร์มาร์สลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนาได้ สี่ ฤดูกาล และลงรับใช้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ แต่หลังจากนั้นในเวลาไม่นานเลยนะครับ ในปีคริสตศักราช สองพันแปด มาร์ค โอเวอร์มาร์สหลังจากที่เลิกเล่นไปได้ถึง สี่ ฤดูกาล เขาก็ได้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกครั้ง โดยเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรโกอาแฮกอีเกิลสโมสรเดิมของเขาในช่วงต้นอาชีพในประเทศเนเธอร์แลนด์ และมาร์ค โอเวอร์มาร์สได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่หนึ่งฤดูกาล และได้มีอาการบาดเจ็บไปในช่วงท้าย และหลังจากนั้นเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลเป็นครั้งที่สองลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยเขาอยู่ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง สิบหก ฤดูกาล และลงรับใช้ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของมาร์ค โอเวอร์มาร์สต่อนะครับ มาร์ค โอเวอร์มาร์สในนามทีมชาตินะครับ มาร์ค โอเวอร์มาร์สลงรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ซึ่งโอเวอร์มาร์สเขาเปิดตัวในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยมาร์ค โอเวอร์มาร์สในนามทีมชาตินะครับ เขาได้เป็นนักเตะชุดหลักคนหนึ่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงนั้นเลย แต่เขาไม่สามารถโชว์ผลงานเด่นได้อย่างเท่าที่ควร เนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติและสโมสรในช่วงนั้น และมาร์ค โอเวอร์มาร์สไม่สามารถพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ และลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง สิบสอง ฤดูกาล และลงรับใช้ในนามผู้เล่นทีมชาติแค่ แปดสิบหก นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งเจ้าตัวยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพัน สี่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Marc Overmars สุดยอดตำนานปีกกองกลางจอมเทคนิคผู้มีความเร็วของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และเป็นอดีตนักเตะคนหนึ่งที่ดีที่สุดของสโมสรอาแจ็กซ์ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ